คุณตาขยันมาก เก่งอีกนำเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น้ำจ้ะ
ไปเด้อได้พั่วได้เสียมแล้วพี่น้องเอ้ย มันคือแน่นแท้พี่น้อง ฝากกดกระดิ่ง สวัสดีค่ะ มิตรปะปะสนอ
สวัสดีครับ
ปะปะบอกสวัสดีครับ สวัสดีทักทายทุกคนค่ะ วันนี้คุณตาตั้งแต่เช้า แกเข้าไปดูในไอ้ นั่นแล้วแกก็ ปริ้นกระดาษออกมาแล้วแกก็มาซ่อมเองของแก อันนี้เป็นสกูตเตอร์น้ำแข็งค่ะ เอาไว้ไป ขับบนแม่น้ำในช่วงแม่น้ำเป็นน้ำแข็งนั่นเองค่ะ ไปหาเจาะน้ำแข็งตกปลา คุณตาจะซ่อมเองหมดค่ะ พวกเครื่องตัดหญ้าพวก จำพวกพวกนี้ แกจะดูแลของแกเอง ซ่อมเองไม่ต้องเสียค่าจ้างช่างนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะ นี่แหละค่ะชีวิตของสองตายายเราอยู่กันชนบทเราก็อยู่อยู่กันแบบนี้ เครื่องตัดหญ้าคุณตาแกก็ซ่อมเอง อันนี้แกก็ซ่อมของแกเอง เพราะว่าคุณตาพวกรถพวกอะไรเหมือนกันค่ะ พวกรถคุณตาก็สำหรับภายนอก เปลี่ยนอะไรภายนอกซ่อมภายนอก แกก็จะซ่อมของแกเอง แต่สำหรับเครื่องใหญ่ ๆ ก็ ให้ช่างเขาทำอยู่ดีแต่ว่าอันไหนนิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆภายนอกอะไรแกจะทำได้ แต่สำหรับพวกเครื่องตัดหญ้าเครื่องพวกนี้ คุณตาสามารถซ่อมเองได้ค่ะ คุณตาขยันมาก เก่งอีกนำเนาะพี่น้องเนาะ ยกโป้งไห่เลยเนาะอ้าวแกบอกแกแกซ่อมแซมของแกเองได้คำว่าเก่งคุณตาแปลออกค่ะ เพราะว่าไปหาหลานบอกแกจะชมหลานว่าเก่งเก่งเก่งอยู่เรื่อย หนาวสุดๆคือกันแหละ มีแสงแดดแต่ก็หนาวด้วยจ้ะ เดี๋ยวยายสนจะพาไปทำอะไรมาดูกันด้วยจ้ะ ตามมาจ้ะ เอาพั่วก่อน เอาเสียงใครปั่นจักรยานผ่านมาเห็นคุณตาแวะมา เอาพั่วก่อนจ้ะ เดี๋ยวจะพาไป <laughs> คือบอกว่าพรุ่งนี้หิมะจะตกซ่อมไปรอ แกมีมุกขำ อุ้ยฟันสิงโตก่อนนี่งามแต่พี่น้องเอ้ย เอ้ยอย่างงามเลย กำลังดอกจุมๆอยู่เนี่ย น่ากินมาก เดี๋ยวไปกันค่ะ อุ้ยเมื่อก่อนตรงนี้เป็นป่าเขาไม่ได้ตัดป่า มองไม่เห็นแม่น้ำ ตอนนี้มองเห็นแม่น้ำจ้ะ ไปเด้อ ได้พั่วได้เสียมแล้วพี่น้องเอ้ย จะพาไปไหนมาดูกันค่ะ ไม่มีน้ำรดผัก ฝนไม่ตก มีแต่หิมะตก ยายสนเอาไอ้เมล็ดผัก โรยเอาไว้ในโรงผักน่ะเมล็ดผักชีจ้ะ ทีนี้มันไม่มีน้ำรด เอาน้ำก๊อกก็ไม่ไหวน้ำมันแพง นู่นฝั่งข้างหลังให้สวนตรงนู้นนะมันเป็นทางรถไฟค่ะแล้วทีนี้มันมีท่อน้ำมาผ่านทางรถไฟแล้วก็ผ่านที่หลวงมาตรงนี้ สมัยก่อนยายสนก็ทำแบบนี้แหละค่ะ เดี๋ยวทำอะไรมาดูกันเด้อพี่น้องเด้อ เมืองนอกนอกเมืองจ้ะ เอาตรงไหนดีตรงนี้เสียงน้ำไหลตกตกอยู่นี่ เอาต้นน้ำหรือ เอาข้าง ข้างหลังน้ำหรือเอาต้นน้ำ เดี๋ยวดูก่อนเนาะพี่น้องเนาะมาดูด้วยกันเอาต้นน้ำหรือเอา ปลายน้ำ เอาพวกไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวหันมาดูทางนี้ก่อนนะจ๊ะ อันนี้เด้อค่ะเด้อ อันนั้นจะเป็นปลายท่อ ช่วงท่อน้ำตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปขุดแล้วก็ให้น้ำมันขังเป็นแอ่ง มาตักน้ำไปรดผักนั่นเองค่ะ นู้นมองไปนู้นจะเป็นแม่น้ำน้ำมันไหลลงแม่น้ำฝั่งทางนี้เป็นทางรถไฟ แล้วตรงนี้ตรงปากท่ออุ้ยมันก็เป็นหลุมอยู่ พี่น้องจ๋า ตรงข้างหลังนู้นเมื่อกี้จะลงยากตรงนี้จะลงง่ายกว่า เดี๋ยวยายสนไปขุดให้มันเป็นแอ่งตรงนั้นแล้วก็ให้น้ำมันขังด้วยจ้ะ ไม่ต้องให้มันไหลแรง มันจะได้อุ้ยตรงนี้ก็เป็นแอ่งอยู่ โอ้โหหินทั้งนั้นพี่น้อง ขุดเข่าไหมนี่ หินทั้งนั้นเลย โอ้ย มาเด้อใครจะมาช่วย
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ Finland
น้ำนี่มาจากไหนถามว่าน้ำนี่มาจากไหน
ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม
น้ำจากธรรมชาติเด้อ
สีสันสวยงาม
ทำไมถึงบอกว่าน้ำจากธรรมชาติ เอ้ย
เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
ที่ยายสนบอกว่าดินน่ะ มันยังอมน้ำอยู่
ฤดูกา
มันยังเป็นน้ำแข็งอยู่ที่ว่าหิมะตกลงมานะ
ล
แล้วมันก็อม
และวันเวลา
มันยังอมน้ำอยู่นั่นเอง ทีนี้ทง
เก็บเห็ด
ไอ้พวกน้ำแข็งมันก็ละลาย
เข้าป่าอย่างสุขใจ
น้ำมันก็ไหลมาเอาเอาขี้โคลนไปไว้ตรงนั้นเดี๋ยว
เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส
ตอนมาตักน้ำมันจะ เดินลงไม่ได้เดี๋ยวยาย
ตกปลารักในการผจญภัย
วางแผนให้รอบคอบ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ
เข้าป่าเข้าใจ
จะจะม้วนหลุม
ยายเข้าใจไออุ่น
มาเป็นหลุม น้ำใสๆไหลขึ้นมาไหมล่ะ เดี๋ยวชมบรรยากาศอื่นต่ออีกเด้อพี่น้องเด้อ เอารถเข็นไปนั่น
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล และหลงรักเรื่องราวผจญภัย ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมปันใจ เข้าป่าเข้าใจ
รถอเนกประสงค์
หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์
เดี๋ยวเอาไว้
ดินแดน ที่อบอุ่นงดงาม
สองใบ
ฟินแลนด์
ไปจ้า ไปตักน้ำรถพักด้วยกันด้วยจ้า
ดินแดนแห่งรักงดงาม
แจ๋วเลย ดูค่ะท่วมถังไหม ท่วมถังเลยค่ะ เดี๋ยววางไว้ก่อนถังนึง วางไว้ก่อน ได้ผลอยู่ค่ะ ตกขี้ตมซะเนาะ อุ้ย มาใครจะช่วยหิว มาเด้อ อุ้ย ทางก็ช้ำแหละ ได้แล้วสองถัง โอ้ยหัวเข่าก็ไม่ดี ลงดีๆได้ยายเด้อ กิ่งกุหลูลงไปซะ ถ้ามีฝนก็ดีเลยค่ะ ช่วงหน้าร้อน โอ้ มาเด้อ ใครจะมาช่วยหิ้ว นี่ค่ะได้ เที่ยวละสามถัง จากรถอเนกประสงค์ ไปไปบ้านกันจ้ะ คุณตาก็ก็ก็แก๊กแก๊กอยู่ตรงนี้ แค่สามถังนี่ก็หนักหรอกพี่น้อง ที่เราปลูกเอาไว้ ยังไม่ถูกน้ำสักทีเลย ต้องรดเยอะๆ ผักชีจีนถึงมันหนาวมันก็ปลูกได้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า ในเอโรงผักมันอุ่นจ้ะ ในโรงผักมันก็ อุ่นอยู่ สามถังนี่จะลดแค่ตรงนี้แหละค่ะเพราะว่ามัน มันแห้งมากเลย อย่างไรยายสนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อจะเด้อมาลุ้นกันว่าเราจะได้กินผักกันไหม ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยค่ะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปเด้อค่ะ เดี๋ยวให้มันดูดซึมไปสักนิดนึงก่อนมันเป็นฝุ่นเป็นผงเลยเดี๋ยวจะกดเม็ดผักชีลงเพราะว่าเม็ดผักชีมันลอยขึ้นมาจ้ะ พวกเม็ดผักชีมันลอยขึ้น นะมันเป็นฝุ่นเป็นผงเลยไม่ใช่ว่ามันจะอมน้ำเลยด้วยจ้ะเห็นไหมคะดูที่สามถังแล้ว เทลงไปมันก็ทะลุลงไปข้างล่างหมด ต้องค่อยๆลดมันเป็นฝุ่นอยู่เลยก็ยังไม่ชุ่มพอเดี๋ยวไปเอาอีกสักรถหนึ่งน้ำ
อันนี้
หกถังยังไม่ <laughs> ยังไม่พอเลยพี่น้องเอ้ย
โอเคนะคะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาว อย่างไรยายสนกับคุณตาก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองตายายด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ ทุกรัก ทุกไลค์ ทุก love ทุกกำลังใจค่ะ ที่มีมาให้สำหรับยายสนกับคุณตาเสมอมา ดูแลสุขภาพค่ะ เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้า คุณพระรักษาทุกท่าน ขอให้มีความสุขในทุกๆวันค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ